วันนี้ผมจึงมาเสนอ2นโยบายเร่งด่วนครับที่สามารถทำได้ทันที นโยบายเร่งด่วนนโยบายแรก หวยเกษียณครับ ที่รัฐบาลชุดปัจจุบันไม่สานต่อ พวกเราจะทำให้ได้ภายใน3เดือนแรกของการเป็นรัฐบาล
คนข้างนอก บอกว่าพรรคเพื่อไทย อยู่ในจุดท้าทาย บอกว่า เราจะไม่สามารถกลับไปอยู่ในจุดเดิมได้อีก แต่ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เรายังมีไฟ เรายังมีฝัน เรายังมีอุดมการณ์เดียวกัน อยากไปทำงานทำนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนของเราครับ
ใครก็มองว่านี่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เราเดินทางด้วยกันไปตลอด ตั้งแต่เชียงใหม่
ถึงแม้เขาลำดับว่าเป็นจุลพันธ์-สุริยะและยศชนัน
ผมอู้เมืองได้นะครับ
แต่จริงๆสำคัญสุดจะไว้หลังไง
ค่ะใช่ค่ะ
เชียงราย
พรุ่งนี้
เราลงใต้ไปพังงา
จะต้องถามซักไซไล่เรียงกับ
เรากลับขึ้นมาระยอง
ทายาท ชินวัตรอีกคนหนึ่ง
เรามาที่
วันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นวันที่ผมได้รับเกียรติให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทย วันนั้นผมไม่ได้รับเพียงแค่ตำแหน่งครับผมรับเอาความคาดหวังที่ว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องกลับมาแข็งแรงต้องกลับมาเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอีกครั้งหนึ่ง ระยะเวลาเพียงเดือนเศษครับเราไม่ได้เพียงแค่พูดถึงการเปลี่ยนแปลง แต่เราทำให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง เรามีการยกเครื่องในเรื่องของการสื่อสารที่มีความรวดเร็วฉับไว และเป็นการสื่อสารในเชิงรุกเรามีการทำงานในสภาที่เข้มแข็งตรวจสอบอย่างจริงจังไม่มีการเกรงใจ เรามีคณะกรรมการยุทธศาสตร์ที่นั่งกันอยู่นะครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบของคนทุกเพศทุกวัยทุกภูมิภาค เรามีทีมงานในส่วนของคณะกรรมการนโยบายซึ่งรับฟังทั้งเสียงของนักวิชาการและเสียงของประชาชนตัวจริง ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะพวกเราทุกคนครับ พวกเรามีความเชื่อ ในเป้าหมายเดียวกันพวกเรามีหัวใจดวงเดียวกันหัวใจดวงนั้นคือประชาชน 25 ปีที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยไม่เคยละทิ้งประชาชนครับ วันนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อบอกกับพวกเราทุกคนว่า พรรคเพื่อไทยพร้อมแล้ว พร้อมจากการยกเครื่องพรรค สู่ภารกิจที่ใหญ่กว่าคือการยกเครื่องประเทศไทยผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีครับวันนี้ผมจึงมาเสนอ2นโยบายเร่งด่วนครับที่สามารถทำได้ทันที นโยบายเร่งด่วนนโยบายแรก หวยเกษียณครับ ที่รัฐบาลชุดปัจจุบันไม่สานต่อ พวกเราจะทำให้ได้ภายใน3เดือนแรกของการเป็นรัฐบาลที่2คือกลุ่มที่เป็นหนี้เสียครับหนี้ NPL ทำให้รายได้ของท่านทั้งหมดกลายเป็นดอกเบี้ย NPL ทำให้ประชาชนขาดโอกาสประเทศติดหล่ม จะดีหรือไม่ครับหากรัฐบาลของเพื่อไทย จะทำให้คนที่เป็นหนี้เสียไม่เกิน 200,000 บาท จะสามารถจ่ายเพียงแค่ 10% หรือไม่เกิน 20,000 บาท แล้วปลดหนี้ของท่านออกไปได้ นี่ไม่ใช่แค่การปลดหนี้ประชาชนนะครับแต่นี่คือการปลดล็อกประเทศในทางเศรษฐกิจ กลุ่มที่3ครับ กลุ่มเกษตรกร พี่น้องเกษตรกรเผชิญกับความผันผวนทางด้านราคาเผชิญกับภาวะภัยธรรมชาติ พรรคเพื่อไทย เราเสนอตัวที่จะพักหนี้ให้พี่น้องเกษตรกร ทั้งพักเงินต้นและพักดอกเบี้ย3ปีในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทเพื่อต่ออายุต่อลมหายใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับ กลุ่มที่4ครับ ผู้สูงอายุครับวัยเกษียณ เราอยากให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมั่นคง ผู้สูงอายุต้องมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ลดการพึ่งพาลูกหลานทางด้านการเงิน เราจะปลดหนี้เสียให้กับผู้สูงวัยในวงเงินไม่เกิน 100,000 บาทนี่คือการปลดหนี้เสียให้ผู้สูงอายุคืนความสุขในบั้นปลายให้กับคนไทยทุกคนครับ กลุ่มสุดท้ายครับไม่พูดไม่ได้กลุ่มที่เป็นหนี้ดีครับลูกหนี้ดีนะครับ ชำระตรงจ่ายตรงครบทุกงวดคนเหล่านี้ควรได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน พรรคเพื่อไทย จะดำเนินการหากท่านผ่อนดีครบ1ปี เราจะจ่ายให้ฟรี1งวดสำหรับยอดเงินไม่เกิน 100,000 บาท ทุกท่านครับ การแก้หนี้ประชาชนเนี่ยไม่ใช่ การแจกเงินนะครับ ไม่ใช่ประชานิยมนะครับ แต่คือการซ่อมฐานรากของระบบเศรษฐกิจ ให้มีความเข้มแข็ง เพื่อให้เราสามารถเติบโตอย่างยั่งยืนได้ต่อไป
ไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย 3 ต่อใน 3 เดือน
คนเข้าระบบราง
เอานี่รถเมล์แอร์10บาทฟังเลยฟังเลย
พร้อมด้วยรถเมล์ 10 บาท ซึ่งปัจจุบันนี้ คนที่จะไปขึ้น รถไฟฟ้าบางส่วนจะต้องนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ซึ่งค่าใช้จ่ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยยังแพงกว่า ทางตัวรถไฟฟ้า 20 บาทนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องมีการพัฒนาเรื่องของระบบ feeder รถเมล์แอร์10 บาท นอกจากนั้นครับผมคิดว่าเราจะต้องมีการ พัฒนาในเรื่องของ ระบบ รถเมล์ในปัจจุบันซึ่งเป็นรถร้อน อยู่จำนวนพอสมควร แท็กซี่แต่เดิมก็เป็นรถร้อนหมดตอนหลังก็เป็นแอร์หมดเพราะผมจึงเห็นว่าถ้าเรากลับไปเป็นรัฐบาล เราจะต้องมีการปรับปรุง รถเมล์ทั้งหมดให้เป็นรถเมล์แอร์ โดยจะให้ คนจนสามารถใช้รถเมล์แอร์ได้ในราคาเดียวกับรถร้อนครับ นโยบายที่สอง พร้อมสานต่อทันที คือบ้านเพื่อคนไทย
คือไอ้ที่ตบมือกันเนี่ยเป็นสสหรือใครเนี่ย
นี่ไม่ใช่แค่ความฝันครับ
ต่อ
เราเริ่มเดินแล้ว มี4โครงการนำร่องพร้อมดำเนินการ เพื่อพิสูจน์ว่าคนไทยสามารถมีบ้าน ในทำเลที่ดีได้จริง บ้านอยู่ใกล้ระบบคมนาคมใกล้งานใกล้เมือง และที่สำคัญก็คือจ่ายไหว เพราะหัวใจของบ้านไม่ใช่แค่ตัวบ้าน หัวใจของบ้านคือทำเลและทำเลที่ดีต้องเดินทางสะดวกครับ จาก4โครงการนำร่อง ผมตั้งใจจะขยายไปสู่พื้นที่ศักยภาพทั่วประเทศ ทำให้การลงทุนด้านโครงสร้างคมนาคมระบบราง ระบบการบินท่าเรือ ไม่ใช่แค่พาคนเดินทางแต่เป็นโครงสร้างที่ทำให้คนไทยตั้งหลักได้มีบ้านมีคุณภาพชีวิต จะได้มีแรงออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว และสร้างอนาคตของตัวเองได้จริงครับ
อ้าว บ้านเพื่อคนไทย
พี่น้องพรรคเพื่อไทยครับ คนข้างนอก บอกว่าพรรคเพื่อไทย อยู่ในจุดท้าทาย บอกว่า เราจะไม่สามารถกลับไปอยู่ในจุดเดิมได้อีก แต่ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ เราไม่ได้คิดแบบนั้นครับ เรายังมีไฟ เรายังมีฝัน เรายังมีอุดมการณ์เดียวกัน อยากไปทำงานทำนโยบายดีๆให้กับพี่น้องประชาชนของเราครับ
ใครก็มองว่านี่น่าจะเป็นเบอร์หนึ่ง
เราเดินทางด้วยกันไปตลอด ตั้งแต่เชียงใหม่
ถึงแม้เขาลำดับว่าเป็นจุลพันธ์-สุริยะและยศชนัน
ผมอู้เมืองได้นะครับ
แต่จริงๆสำคัญสุดจะไว้หลังไง
ค่ะใช่ค่ะ
เชียงราย
พรุ่งนี้
เราลงใต้ไปพังงา
จะต้องถามซักไซไล่เรียงกับ
เรากลับขึ้นมาระยอง
ทายาท ชินวัตรอีกคนหนึ่ง
เรามาที่ชลบุรี
ถึงแม้จะนำสกุลวงศ์สวัสดิ์เพราะเป็นลูกสาวน้องสาวคุณลูกชายน้องสาว
นนทบุรีแล้วก็เข้ากรุงเทพ ทุกคนพยายามถามผมว่า
คุณทักษิณ
ผมเป็นคนจังหวัดอะไร
อาจังหวัดอะไร
ตอบไม่ได้ครับเพราะอยู่มาหมดทุกที่แล้ว ขอตอบอย่างเดียวว่าเป็นคนไทยครับ